หลวงพระบางมรดกโลก เมืองหลวงพระบาง มีวัดวาอารามเก่าแก่มากมาย อาคารบ้านเรือนยังรักษาเอกลักษณ์ไว้ได้ มีสายน้ำโขงและสายน้ำคานมาบรรจบกันที่เมืองหลวงพระบาง ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม มีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามสืบต่อเนื่องกันมายาวนาน รวมทั้งอัธยาศัยไมตรีของชาวหลวงพระบาง ทั้งหมดจึงเป็นเหตุผลรวมกันที่ทำให้หลวงพระบางเป็นแหล่งมรดกโลก เราเลือกเดินทางไปหลวงพระบางกับ Asia's Boutique Airline เครื่องบินรุ่น ATR 72-500 สายน้ำโขงในประเทศลาว และไหลมาบรรจบสายน้ำคานที่เมืองหลวงพระบาง เดินทาง 1 ชั่วโมง 50 นาที ก็มาถึงสนามบินหลวงพระบาง สบายดีหลวงพระบาง ถึงหลวงพระบางแล้วได้ทานเมนูนี้ก็มีแรงเดินเที่ยวเมืองเก่าหลวงพระบาง ส้มตำหลวงพระบางจะฝานมะละกอเป็นแผ่นบางๆและใส่กะปิด้วย อิ่มท้องแล้วก็ไปทำบุญไหว้พระชมความงดงามของวัดเชียงทอง ในวิหารหลังน้อยก็มีองค์พระประดิษฐานให้เราได้เข้าไปกราบได้ ด้านหลังวัดมีสะพานลงไปแม่น้ำโขง เป็นฉากหนึ่งในหนังเรื่องสบายดีหลวงพระบาง ตลาดมืดหลวงพระบาง เป็นตลาดที่ขายของที่ระลึกและงานฝีมืองานหัตถกรรมของชาวหลวงพระบาง เป็นสถานที่ยามค่ำคืนที่เป็นแหล่งชุมนุมของนักท่องเที่ยว เช้าวันใหม่ในเมืองเก่าหลวงพระบาง เราเดินขึ้นไปกราบสักการะพระธาตุภูสี ชมวิวยามเช้าของเมืองหลวงพระบางที่มีสายน้ำคานและสายน้ำโขงไหลมาบรรจบกัน ลงจากพระธาตุพูสีมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง ก่อนจะแวะตลาดเช้าเมืองหลวงพระบาง ในตลาดเช้าหลวงพระบางมีผลไม้และผักพื้นบ้านตามฤดูกาลวางขายอยู่หลากหลายชนิด คนขายทุเรียนบอกว่าไม่ได้นำเข้าจากไทยนะ ปลูกที่หลวงพระบาง น้ำส้มโอคั้นสดๆ ดื่มแล้วสดชื่น ขนมตือคาโคเหมือนที่เมืองไทย ข้าวต้มเครื่องกับปลาปิ้งเข้าท่าดีในตลาดเช้าหลวงพระบาง ข้าวเกรียบแผ่นใส่ทั้งมันต้มมะพร้าวขูดและงาดำ เห็ดทอดทรงเครื่องรสชาติอร่อยดี สีดำเหมือนถ่านและแข็ง เวลาเคี้ยวต้องระวังนิดนึง งานหัตถกรรมที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของหลวงพระบาง โคมไฟกระดาษสา นักท่องเที่ยวมักจะซื้อติดมือกลับไปทุกที นั่งรอขึ้นเครื่องบิน นอกจากจะได้กินข้าวต้มมัดแสนอร่อยแล้ว ยังมีเห็ดทอดทรงเครื่องให้กินอีกด้วย หลวงพระบาง เมืองติดโขงติดคาน เมืองที่มีลักษณะภูมิประเทศติดสายน้ำแบบนี้ มักเคยเป็นเมืองหลวงมาก่อน แสงตะวันลับเหลี่ยมเมฆบนท้องฟ้า แสงดาราบนฟ้าส่องสว่าง หลวงพระบาง มรดกโลก เมืองที่มีสีสันของขนบธรรมเนียมประเพณี และวิถีชีวิตดั่งวันวาน